ประมาณ เกือบ30ท่านนะครับมูลค่าความเสียหายเกือบ70ล้านนะครับซึ่งมีทั้งคนที่เป็นผู้สูงอายุนะครับที่ถูกหลอกนะครับให้ทำธุรกิจปลอมๆกับนายประสิทธิ์เจียวกกนะครับยกตัวอย่างรายนี้นะครับ ซึ่ง เป็นผู้สูงอายุนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องรบกวนเบลอชื่อให้นิดนึงนะครับอายุประมาณ70กว่า77นะครับ เสียหายไปประมาณ8ล้านกว่าๆนะครับรายเดียวรวมนู่นรวมนี่นะครับเพราะมันมีทั้งหมด5ผลิตภัณฑ์นะครับในการหลอกเงินนะครับและส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นทั้งผู้สูงอายุด้วยนะครับที่มีเงินเก็บที่เก็บมาทั้งชีวิตนะครับเป็นญาติญาติกันนะครับแนะนำมาก็เสียหายหนักมากนะครับแล้วก็ เรามีรายใหญ่ๆนะครับที่มา อย่างเงี้ยกรณีอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะต้องช่วยเบลอชื่อนะครับก็จะมี เดี๋ยวโทษนะครับ ถ้าซูมมาตรงนี้จะเห็นว่า10ล้านกว่า อันนี้จะเป็น ครับเป็นตัวอย่างของการหลอกอีกขั้นหนึ่งนะครับหลังจากที่เรื่องเริ่มจะแดงขึ้นนะครับมีคนที่เดือดร้อนเนี่ยเริ่มไหวตัวนะครับแล้วก็ทวงถามเงินคืนนะครับแต่ว่านายบริษัทนายประสิทธิ์เนี่ยก็หลอกให้ทำข้อตกลง นะครับปลอมๆหลอกๆนะครับโดยมีการแบ่งชำระสมมุติว่า10ล้านเนี่ยจะแบ่งชำระเป็น3ปีนะครับนี่มูลค่าเสียหาย10ล้านแล้วก็ยังหลอกว่าจะให้เงินเพิ่มนะครับในส่วนของโบนัสนะครับเป็น11ล้านอันนี้คือยอดอยู่ข้างล่างนี้นะครับยอดอยู่ข้างล่างนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูเอกสารนะครับว่า เงิน10กว่าล้านนะครับที่เขาลงไปด้วยความไว้วางใจนะครับด้วยความที่นายประสิทธิ์เนี่ยสร้างภาพเก่งมากแล้วก็อ้างตัวเองหลายอย่างนะครับผมเคยได้คุยกับเขาแล้วเคยเตือนเขาเรื่องนี้นะครับว่าเพราะมีญาติผมเนี่ยไปโดนด้วยนะครับโดนไป17ล้านนะครับญาติผมโดนไป17ล้านก็เตือนว่าอย่าทำอะไรที่มันตุกติกนะครับมีคลิปเสียงมีข้อความที่คุยกันด้วยนะครับเขาก็ให้รองประธานคนหนึ่งชื่อกิตติศักดิ์นะครับโทรมาเคลียร์แล้วก็อ้างไปถึงสถาบันหรือว่าผู้ใกล้ชิดสถาบันด้วยนะครับว่าอ้างว่าก็มาลงทุนกับเขาเหมือนกันนะครับแล้วก็ผู้ใกล้ชิดผมเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยอ้างไปถึงว่าเอาเงินเนี่ยไปให้ข้างบนด้วยนะครับไปให้สถาบันด้วยนะครับอันนี้ก็มีคนยืนยันได้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่าง เดี๋ยวนะครับอันนี้จะเป็นยอดเงินที่ผมจะโชว์ให้ดูนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยว
รวมเบ็ดเสร็จแล้วเท่าไหร่นะคะพี่
ฝาก รวมไปเสร็จแล้วเกือบ70ล้านนะครับในมือผมนะครับ
เกือบ70 ล้าน
ครับ
มันทั้งหมดเป็นของเครือญาติของคุณแทน
ไม่ฮะเป็นเครือญาติผมประมาณ3คนนะครับแล้วก็มีคนอื่นๆอีกนะครับ
วันนี้เรามาในตัวแทนของผู้รับมอบอำนาจ
รวมหมดนี่เลยครับผู้เสียหายครับใช่ครับ
ผู้รับมอบอำนาจของผู้เสียหาย
ใช่ครับจะมีบางรายนะครับจะดูนะครับอันนี้ก็คือโอนตรงให้กับนายประสิทธิ์1ล้านบาท นะครับอันนี้จะเป็นรายที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ1 ล้านบาทแล้วก็ มี2 ล้านบาทก็มีนะครับเดี๋ยวผมทยอยเปิดให้ดูนะครับ
โอนเข้าบัญชีคุณประสิทธิ์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเนี่ยครับชื่อประสิทธิ์เจียวกกเลยครับ
อ่า
อันนี้1 ล้านบาท
อ่า
ที่คุณแทนคุณได้คุยกับคุณประสิทธิ์เนี่ยที่เขาบอกว่าแอบอ้างถึงเบื้องสูงเนี่ยเขาพูดแนวไหนประมาณไหนฮะ
ครับ พูดตรงๆเลยนะครับเขาบอกว่าเงินบางส่วนนี้เขาไปถวายข้างบนครับ
พูดอย่างนี้เลย
ครับ
ตัวคุณประสิทธิ์เองเลย
ครับอันนี้2 ล้านบาทเห็นไหมฮะอันนี้ยอดจะใหญ่หน่อย
เขาบอกว่าเอาเงินไปถวายข้างบน
ครับ เขาพูดอย่างนี้แล้วมีคนได้ยินครับแต่ไม่ได้พูดกับผมนะเขามีคนที่ไปร่วมลงทุนเนี่ยนะครับแล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยทำถวายเยอะมากแล้วก็เอาเงินไปถวายด้วยข้างบนครับ
เออ
อันนี้คือมีพยานบุคคลที่ยืนยันเรื่องนี้ได้นะครับแต่ว่าผม จะยังไม่ปักใจเชื่อและเล่นเรื่องนี้นะครับแต่ว่าเรื่องนี้คือความเสียหายที่เกิดขึ้นนี่คือ2 ล้านบาท อันนี้คือสลิปแล้วก็ยอดใหญ่ๆทั้งนั้นคือล้านหนึ่งนะครับ เนี่ยคือประสิทธิ์เจียวกกเลยเห็นไหมครับ
ในส่วนนี้เราได้ให้ข้อมูลตำรวจไปยัง
ให้หมดแล้วครับผมพบกับท่านผู้บังคับการกองกำปราบนะครับท่านพลตำรวจตรี สุวัฒน์นะครับเมื่อคุยกันเมื่อสักครู่นี้ก็ขออนุญาตท่านลงมาเพราะเดี๋ยวจะข้อมูลทั้งหมดเนี้ยล้านกว่า ทั้งหมดนี้ประมาณ30รายรวมมูลค่าความเสียหายเกือบ70 ล้าน มีหมอคนหนึ่งโดนไป12 ล้าน นะครับญาติคนสนิทใกล้ชิดผม3คน17 ล้าน นะครับแล้วก็ อันนี้รวมๆกันหลายกรณีนะครับ
อะไรที่ทำให้เขาเชื่อแล้วก็ไปลงทุนกับนายประสิทธิ์
ผมคิดว่าหนึ่งเนี่ยคือเขาสร้างภาพในเรื่องความน่าเชื่อถือทางสังคมเก่งมากว่าเป็นคนทำความดีเสียสละนะครับแล้วก็ทำให้คนเฒ่าคนแก่นะครับหลงเชื่อเยอะมากแล้วก็ผลตอบแทนในช่วงแรกเนี่ยดีมากแล้วก็ตอบแทนคืนจริงนะครับอันนี้ก็ล้านกว่าทั้งนั้นเลยนี่คือยอด มี700,000นี่คือคนที่เป็นรายใหญ่ๆที่ยังเสียหายอยู่นะครับก็ยังทยอยมาอีกแล้วก็ยังมีจำนวนผมคิดว่ามากกว่าครึ่งนะครับที่ ยังคิดว่าเขายังจะกลับไปได้อยู่นะครับยังคิดว่าเขาจะกลับไปได้ซึ่งผมก็จะพยายามยืนยันว่าไม่หรอกคงติดคุกยาวแต่ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือการพยายามสืบทรัพย์เพราะเข้าใจว่าตะกี้ได้ข้อมูลจากท่านผู้การว่า ได้ลองเช็คบัญชีแล้วเนี่ยแทบจะไม่มีเงินเหลืออยู่แล้ว
บัญชีของคุณประสิทธิ์
ใช่ครับแล้วบริษัทต่างๆคือเข้าใจว่าเขามีบริษัทกว่า20บริษัทนะครับเขาแบ่งเป็น5กลุ่มธุรกิจนะครับกลุ่มแรกคือมีการทำโปรโมชั่นเรื่อง cashback นะครับก็คือลงทุน10เดือนตอบแทน 37% คืนเงินต้น 10% ทุกเดือนนะครับอันที่2ก็คือสหกรณ์ออมทรัพย์การค้าธุรกิจบริการและผลิตภัณฑ์ผสมผสานอันนี้จะได้เงินไปเยอะเพราะความน่าเชื่อถือของสหกรณ์เนี่ยจะสูงกว่าแล้วก็สหกรณ์เนี่ยยังมีเรื่องสหกิจอีกสหกิจเนี่ยผมเข้าใจว่าความเสียหายจะการลงทุนในช่วงหลังเนี่ยจะเป็นโค้งสุดท้ายเข้าใจว่าทิ้งทวนเพราะว่าเขาจะเป็นลักษณะตอบแทนให้กับคนที่โรยตี้หรือว่าคนที่ภักดีกับเขาคือลงแสนคืนแสนนะครับแล้วก็พอลงแสนปุ๊บภายใน3วันหรือกี่วันเขาคืนจริงพอคืนจริงปั๊บคนก็แห่กันมาโค้งสุดท้ายเนี่ยทิ้งทวนเลยครับมหาศาลเลยตรงนี้ครับ
ตอนนี้ยังมีคนเชื่อ
ยังมีคนเชื่ออยู่ครับจนบัดนี้ยังมีคนเชื่ออยู่ครับ
เรา จะบอกอะไรเขาไหมในตรงนี้
เชื่อขนาดว่าเขาถูกกลั่นแกล้งเพราะคุณประสิทธิ์ผมรู้ว่าเขาคงปรึกษาดีเพราะวิธีการในการเขียน สัญญานะครับของเขาเนี่ยผมจะให้ดู นะครับ คือยอดเนี่ยยอดมันเยอะมากแล้วก็เอกสารเยอะมากผมก็เห็นใจคนนะครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเป็นเพื่อนของผู้ใหญ่ที่รู้จักกันของคนส่วนใหญ่เป็นคนเฒ่าคนแก่ที่มีเงินเย็นเก็บอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นมีทั้งเดี๋ยวผมหาเอกสารอันหนึ่งที่มัน เป็นตัวบ่งชี้ว่าน่าเห็นใจมากเพราะว่าเขา นะครับแล้วก็อยากจะบอก ไม่เดี๋ยวจะให้ดูว่าบางทีคนที่เขาเชื่อคือเขาเชื่อด้วยความหนึ่งคือเขาเคยได้มาแล้วได้อีกนะครับสองเนี่ยคือเขาเชื่อในสิ่งที่คุณประสิทธิ์พยายามกล่าวอ้างถึงนะครับในคุณงามความดีต่างๆนะครับก็อยากจะบอกว่าอย่าหลงเชื่ออีกเลยนะครับอันนี้คือไม่ใช่เหนือโลกครับลวงโลกจริงๆนะครับแล้วก็หลอกเงินคนไปเยอะมากส่วนใหญ่นะครับที่ผมรู้จักและช่วยอยู่เนี่ยอายุเยอะๆทั้งนั้นนะครับมีคุณป้าคนหนึ่งก็เขียนเป็นลายมือแบบเนี้ยนะครับมอบอำนาจมาให้ช่วยเพราะนี่คือเงินเก็บทั้งชีวิตของเขานะครับโดนคนนี้โดนไป8 ล้านกว่า นะครับ
ตัวคนแทนคุณเชื่อไหมว่าประสิทธิ์เนี่ยทำคนเดียวจะมีคนที่แบบใหญ่โตมีสีอยู่เบื้องหลังประสิทธิ์อีกไหม
โดยส่วนตัว
ผมคิดว่าคงถูกหลอกไปหมดนะครับเพราะว่าเขาเองเนี่ยผมเข้าใจวิธีการของเขานะครับเพราะเราเป็นนักการเมืองเรารู้ว่าวิธีการคือเขาพยายามเข้าไปทำโครงการไปโดยเฉพาะโควิดเนี่ยเขาก็ของไปบริจาคแล้วก็ไปถ่ายรูปคู่กับบรรดานักการเมืองหรือคนที่เขาของไปบริจาคนะครับแล้วก็ไปเคลมว่าเป็นโครงการคืนคุณแผ่นดินที่เขาอ้างอยู่
ไม่ได้คิดว่ากลุ่มนักการเมืองจะเป็นคนอยู่เบื้องหลัง
ไม่มีครับไม่คิดว่าแต่ว่ารู้ว่าเขาสนิทกับนักการเมืองหลายฝ่ายผมก็เช็คไปหลายคนนะครับและคนที่ ช่วยให้ข้อมูลผมเนี่ยก็เป็นกลุ่มนักการเมืองเหมือนกันแล้วเขาก็มักจะไปเหมือนกับช่วยสนับสนุนนักการเมืองเช่นบางคนเนี่ยมีที่ดินมีอะไรเปล่าๆเนี่ยให้ปล่อยให้เช่าเขาก็ไปเช่านะครับไปเช่าโดยที่ไม่มีอะไรไปลงนะครับ3 เดือนอันนี้ก็บางท่านก็ให้ข้อมูลมาว่าไปเช่าเนี่ย3 เดือนล้านกว่าก็มีนะครับเพราะนั้นเนี่ย
ได้เงินจริงไหมครับตอนนั้น
ให้เงินจริงครับเพราะว่ากับบรรดานักการเมืองเนี่ยเขาต้องการสร้างเครดิตทางสังคมกับเขาเองนะครับ
โดยส่วนตัวคุณอี้เคยเตือนหรือเคยพูดคุยกับคุณประสิทธิ์ไหมคะ
ผมเคยเตือนครับผมเคยเตือน
แล้วเขาตอบว่ายังไงคะ
เขาก็บอกว่าเขาก็เขียนคำคมอะไรมาว่า ชาติเสือไว้ลายชาติชายอะไรต่างๆบ้าบอของเขาไปเรื่อยครับ แล้วก็ส่งคลิปเสียงมาให้ผมนะครับถ้าอยากได้เดี๋ยวผมจะส่งให้ด้วยว่าคลิปเสียงมาเป็นแบบว่า เนี่ยเขาประสานงานกับทางรองประธานเขาแล้วชื่อหนุ่มนะครับโกหนุ่ม กิติศักดิ์นามสกุลจำไม่ได้แต่มีอยู่ในข่าวแต่ตอนนี้หลบหนีอยู่ก็ยังคุยกันเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอาที่ดินที่อ่าวนางนะครับไม่เป็นห้องพักนะครับประมาณ209ห้องที่อ่าวนางนะครับมาเคลียร์ให้ผมแล้วก็เคลียร์ให้คนที่เขาเคลียร์ไม่ได้หมายความว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่นะครับและเขาอ้างถึงเลขานุการของราชเลขาในวังอันนี้คือคำพูดที่เขากล่าวอ้างกับผมนะฮะซึ่งอันนี้คือรองประธานเขาเป็นคนกล่าวอ้างครับ
ค่ะ แต่เขาคุณประสิทธิ์เขาให้การอ้างว่าเป็นการเข้าใจผิดอย่างเงี้ยค่ะคุณอี้แล้ววันนี้คุณอี้ออกมาพูดข้อมูลอย่างเงี้ยกลัวไหมคะว่าเขาจะฟ้องกลับ
ผมไม่กลัวอยู่แล้วครับเพราะว่าผมคิดว่าก็ต้องสู้กันนะครับแล้วผมมีหลักฐานจริงๆนะผมเป็นคนยืนยันแล้วผมไม่ได้กล่าวหาเรื่องนี้ลอยๆแล้วผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ผมยังคิดว่ามันเรื่องที่ไม่ได้เป็นสาระสำคัญของการดำเนินการกับเขาในครั้งนี้คือตอนนี้ผมเป็นตัวแทนของผู้เสียหายประมาณ30คนมูลค่าความเสียหาย70ล้านผมว่า ผมเนี่ยได้เห็นความทุกข์ทรมานแสนสาหัสของคนที่แทบจะเป็นบ้าแล้วผมได้ยินว่าบางคนพยายามจะฆ่าตัวตายด้วยซ้ำไปกินยาฆ่าตัวตายเพราะเครียดมากนะครับหลายเดือนที่ผ่านมาผมเองรับรู้เรื่องนี้มาตลอดแต่ว่าชั่งใจว่าจะพูดออกมาอย่างไรนะครับตอนนี้อยากจะให้ เชื่อผม ไปแจ้งความดำเนินคดีกับนายประสิทธิ์เจียวกก หลอกลวงทุกประเด็นทุกกรณีไม่มีอยู่จริงไม่มีธุรกิจอยู่จริงนะครับแล้วก็เป็นการหลอกลวงจริงๆครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ที่แล้วเมื่อกี้ขึ้นไปได้เจอเขาบ้างไหม
ไม่ได้เจอแต่ว่ารู้ว่าเขา
พี่ถือเอกสารโชว์ให้หน่อยค่ะ
เดี๋ยวครับนะผมอยากให้ดูยอดใหญ่ๆ วันนี้แจ้งความใหม่ครับเพราะว่ามีหลายท่านที่ไม่นี้อย่างนี้จะชัดมากคือของร้านเนี่ย แต่ฝากท่านด้วยเบอร์ชื่อด้วยนะครับของร้าน เนี่ยประสิทธิ์เจียวกกเลยครับ
ตอนนี้คือในบัญชี
เห็นว่ามีเหลือน้อยมากที่การบอกว่าเหลือน้อยมาก ครับ ผมว่ามีทั้งสองอย่างและส่วนใหญ่เนี่ย ตอนนี้ที่กลัวที่สุดคือโอนเงินไปต่างประเทศนะครับ มันจะเห็นไม่ค่อยชัดตอนนี้ เนี่ยคือยอดใหญ่ๆของร้านเนี่ยกี่ล้านเนี่ย
คนที่มาให้ช่วยพี่ดำเนินคดีกี่คนคะ
ตัวนี้ประมาณ30ครับมีทั้งหมอมีทั้ง
30 70 ล้าน
7 ล้าน แต่บางคนเจ้าเดียว10 กว่าล้านก็มี
มีราย
เนี่ยก็2 ล้าน นี่500,000คนนี้จะใหญ่นะครับคนนี้700,000แล้วก็มี พี่สาวรวมญาติด้วยนะครับรวมญาติ3 คน67 ล้านครับ รวมญาตินะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูเนี่ยครับ
อันนี้คือเป็นใบ
สหกรณ์ถูกกฎหมาย สหกรณ์เนี่ยผมก็เช็คกับทางสหกรณ์เนี่ยก็มีหน้าที่ส่งเสริมอย่างเดียว
เขาไม่ได้ตรวจสอบตรงนี้
เขาไม่มีหน้าที่ตรวจสอบอะไรใดๆคือตรวจสอบได้แต่ก็เตือนได้บ้างแต่ว่าอันนี้เป็นรายชื่อกรรมการที่บริษัทต่างๆที่ประสิทธิ์ไปเปิดไว้ กิติศักดิ์เย็นนานนท์นะอันนี้รายชื่อกรรมการ ครับอันนี้เป็น รายละเอียดแชทการคุยกันของเซลล์นะครับ ที่หลอก จะเรียกว่าคนที่มาขอช่วยเหลือนะครับว่าเขาขอ ถ้าจ่าย200,000คือเขาฉลาดตรงที่ว่าเขาจะไม่ได้ขอเงินเยอะๆเป็นก้อนใหญ่เขาจะขอแสน 200,000ให้ตัดสินใจง่ายๆและผลตอบแทนสูงนะครับ แล้วก็จะมีเครือข่ายที่เป็นเซลล์เขาอะครับที่จะทำหน้าที่ในการหลอกลวงเนี่ยเยอะมาก มีอันหนึ่ง
คนที่จะบอกว่าจะฆ่าตัวตายนี่คือเขาหมด
หมดเลยครับหมดเลยเขาคืองี้ฮะมันมีบางคนเนี่ยไปเขาจะมีมาบอกว่าถ้าไม่มีเงินเนี่ยเขารับนี่เลยนะบัตรเครดิต
อ่า
แล้วก็กู้เอาบัตรเครดิตเอามารูดแล้วก็เดี๋ยวเนี่ยจะได้ผลตอบแทนดีกว่าดอกเบี้ยเขาก็เชื่อพอเชื่อเนี่ยก็หมดไปหลายหลายล้าน
ตอนขอเงินคืนครั้งแรกเขาคืนไหมคะ
มีบางรายได้คืนครับอย่างพี่สาวผมเนี่ยทั้งหมดรวมหลายล้านเนี่ยได้มา50,000ก่อนที่จะโดนจับไม่นาน
อ๋อ
นะแล้วเขาก็ออกคลิปมาว่าทำนองว่าให้เลือกเอาว่าสองทางใช่ไหมฮะสองทางทางนึงเนี่ยแจ้งความดำเนินคดีแล้วเขาก็ไปสู้คดีแล้วอีกอันหนึ่งคือเขาถามก่อนนะฮะถามก่อนอีกอันหนึ่งคือว่า รอเขาหน่อยให้เขาฟื้นแล้วเขาจะคืนทุกคนครับแล้วก็เขาก็ตอนที่เขาคืนเงินเนี่ยคนก็ดีใจแล้วก็พูดว่าถ้าหากว่า แจ้งความดำเนินคดีจะไม่ได้เงินคืนเพราะต้องสู้คดีแต่ถ้ารอเขาฟื้นได้คืนทุกคน ก็เลยทำให้
อันนี้เขาพูดเมื่อไหร่อะคะ
พูดสัก อาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนที่จะให้ได้ครับ เดี๋ยวผมตัวอย่างนะ
ค่ะ
คือ ผมคุยกับญาตินะครับตอนแรกเนี่ยญาติลง 20,000 20,000 แล้วขยบมา 200,000 200,000 แล้วมา2 ล้าน คือขยับ 200,000 300,000 400,000 500,000 แล้วก็สุดท้าย2 ล้านแล้วก็รวมแล้วญาติผม17 ล้านครับ แล้วก็มีทั้งคนในกรุงเทพและต่างจังหวัดเนี่ยอันนี้
อันนี้คือเราให้
มีอันที่เข้าไปทั้งชื่ออันนี้เดี๋ยวให้ดูได้เลยเนี่ย อันนี้ก็เป็นชื่ออื่นประสิทธิ์เจียวกก 500,000 คือผมก็ชั่งใจอยู่นานนะว่าจะพูดยังไงแต่ว่าคิดว่าสงสารคนที่ยังถูกหลอกอยู่เรื่อยๆครับ
นี่เราให้การเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็มีแบบทองด้วยยังครับเดี๋ยวจะไปให้รายละเอียดเมื่อสักครู่ได้คุยกับผู้การแล้วก็ ครับอันนี้บริษัทเหนือโลก
เหนือโลก
นี่บริษัทเหนือโลก เหนือโลกเนี่ย 300,000 มีของประสิทธิ์เหมือนกัน
โอนให้
มีโดยประสิทธิ์โดยตรงก็มีฮะเนี่ยฮะอย่างที่ให้ดู1 ล้านอันนี้คือผู้เสียหายจริงนะครับผู้เสียหายจริงที่รับ
โทรหาสิ
ล้าน 1 ล้าน 2 ล้านอะไรเงี้ย
ใช่ โอนหาแกแล้ว
ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งในการช่วยยืนยันนะครับว่าอันนี้ของปลอมหมดแล้วก็จะมีทองด้วยนะครับจะมีทองเดี๋ยวให้ดูว่าเป็น M Pro Future อะไรทุกอย่างครับ
อ้าวทำไมมันไม่ขึ้น ลองกอง
ของผมนี่จะเป็นลายค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีกระเป๋าแบรนด์เนมจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้กระเป๋าแบรนด์เนมคือจะเป็นแคตตาล็อกกระเป๋าแบรนด์เนมนะครับมีชาแนลมีพาด้ามีหลายรุ่นนะครับแล้วก็ให้ลงทุนร่วมกันคือกระเป๋ามูลค่าสมมติ 100,000 บาทก็อาจจะคิด 10% ของมูลค่าคือหมายว่าแล้วแต่ลงทุนนะครับแล้วก็ได้ผลกำไร 39% ในเวลากี่เดือนกี่เดือนคือเอาไปให้เขาเช่าครับ แล้วแต่กระเป๋าแบรนด์เนมจะเป็นลักษณะนี้หมด มีแคตตาล็อกให้เลือกลงทุนนะครับ
มาอยู่บ่
แล้วเดี๋ยวให้ดูที่เป็นทองนะครับ
เดี๋ยวรอ ผู้การนะ เดี๋ยวรอผู้การ
นี่เป็นทอง อันนี้เป็นรูปแบบทองครับ ลงทองคำซื้อทองคำหรือลงโกลฟิวเจอร์ ไม่มี นี่ทองมีอย่างนี้นะทองก็คือไปจับฉลากมี ทองจับฉลากคือเขาจะมีวิธีหลอกคนแก่เนี่ยด้วยการให้ทองใช่ครับแล้วก็บอกจะมีแจ็คพอตบาทหนึ่งแต่ว่าจริงไม่มีก็อย่างมากสลึงสองสลึงแล้วคนแก่ก็ดีใจว่าได้ทอง คนแก่ดีใจได้ทอง โอเค ครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ ได้ เดี๋ยววันพุธครับ ที่เรา
ส่งไปก่อนเดี๋ยวพี่จะอัปเดตไปให้เขา ท้าย ส่งไปก่อนส่งภาพ
ในส่วนนี้ก็เป็นทางด้านของคุณอี้แทนคุณนะคะ ได้มา ร้องที่กองปราบนะคะในเป็น ผู้แทนนะคะเป็นผู้แทนผู้เสียหายนะคะตัวแทนผู้เสียหายที่มา ยื่นร้องกับกองปราบนะคะกรณีถูก คุณประสิทธิ์เจียวกกเนี่ย ร่วมกันกับพวกนะคะฉ้อโกงนะคะในเรื่องของการจัดตั้งบริษัทแล้วก็เป็น มีการขายแพ็กเกจทัวร์มีการดำเนินการ5รูปแบบนะคะที่จะให้ร่วมลงทุนนะคะให้ผู้เสียหายเนี่ยร่วมลงทุนนะคะซึ่งมีมูลค่าความเสียหาย ในส่วนของที่คุณแทนคุณรับมาในตอนนี้นะคะผู้เสียหาย30รายมูลค่าความเสียหาย70ล้านบาทนะคะซึ่ง ใน30รายนี้ก็มีในส่วนของญาติของคุณแทนคุณรวมอยู่ด้วยนะคะ
ตอนนี้จริงๆผมมีคนที่เขา เดี๋ยวไว้ค่อยเอามานั่นญาติของคนที่ฆ่าตัวตายพยายามฆ่าตัวตายแต่เข้าใจว่ามีคนฆ่าตัวตายสองคนแล้วด้วย จะตายไปแล้วด้วย
ตำแหน่ง แล้วค่ะ ตำแหน่งคุณแล้วค่ะตัดใครออกตัดใครออก
9 ปี